สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยเด้อ ห่างหายไปเป็นอาทิตย์แล้วนะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่า มื้อนี้พาพี่น้องมากินนั่น ตำมาม่าพี่น้อง ตำมาม่า มื้อนี้บ่มีโอจ้า พามากินตำมาม่าเบิ่งปลา นึ่งปลานิล นึ่งปลานิลตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่หยังเด้ ซื้อมาซนกัน บ่มีโอ คุณสามีบ่ฮู้ คุณสามีก็ซื้อกับข้าว เฮาก็ซื้อกับข้าวคือกัน ยายใบก็ซื้อตำมาม่าอยากกิน มาซนกันมาทางนี้ ผักก็คือเก่าพี่น้อง มีชะอม มีผักบุ้ง แล้วก็มีผักกาดขาว มีหน่อไม้หน่อยหนึ่ง กินกับแคบหมูพี่น้อง อันนี้ก็มีไข่หน่วยหนึ่ง มาเด้อจ้า มากินนำกันพี่น้อง โอก็บ่มีแหละ อาทิตย์นี้บ่ได้เฮ็ดโอดอกค่ะ มามา นึ่งปลาจะบักใหญ่มันจะแซ่บอยู่ ซดน้ำตำมาม่าก่อน ลูกดาว เปรี้ยว แซ่บ เห็นไหม บ่กินบ่ บ่กินบ่
กินเลยเนาะ
ตำมาม่า
ตัดออก
เห็นมือ เห็นมือก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ตัดออกเลย
โพด โพดแฮง ไม่เห็นเป็นหยังเห็นมือคน
มันเป็นกับข้าว เป็นของกินเล่น
ซื้อมากินเล่น อาหารว่าง กินกับข้าวนำ
กินเบอร์
กิน
กินมันบ่
โอ้ยเนาะ ใส่มือ ใส่มาได้ ใส่ซ้อนมาได้
กินให้หมดเลย กินให้หมด ปลาหน่อย ปลา ต้มปลา นึ่งปลานิล นึ่งปลานิลแซ่บๆ
หืม
นึ่งปลานิลแซ่บๆ มีปลาหมึกบ่ ปลาหมึก ปลาหมึกมีบ่ บอกเนี่ยกินหน่อย มันยังเดียวอะ
กำลังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
คนนึงก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวยังไม่ดึกเดี๋ยวกินไหม
อิ่มแล้ว กินต่อพี่น้องเอาบ่อิ่ม ยังไม่ได้กินอยู่ อันพี่น้องกลับมา ไปช่องใบตองจ้าคือเก่าเด้อจ้า ช่องยายใบอันนั้นมันอันนี้ มันแปลกๆพี่น้อง มันบ่ชิน บ่ชินช่อง มันเด้อจ้ากินปลาหนึ่งปลา กินข้าวก่อนเจ็บท้อง ปลา เนื้อหวาน ไข่จ้ะพี่น้อง เผ็ด ไม่ได้พี่น้อง ตำมาม่า กินจั่งใดอ้ายกินปลาจั่งใดอ้ายบ่ได้กินปลาบ่
เดี๋ยวกินอีกอิ่มแล้ว 2 ทุ่มกินไง
หืม
2 ทุ่มกินไง
เออเผ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง กดติดตามให้แหน่เนาะจ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องใบตองจ้าเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า